ทำนายฝัน ฝันเห็นนางรำ ดวงคุณกำลังไปได้สวย มีคนมาช่วยอยู่ไม่ขาดสาย ระวังการพบเจอกับคนแปลกหน้าที่ไม่ประสงค์ดี ช่วงนี้โชคลาภก็พอหาได้จากที่ไกลตัว ความรัก คนโสดมีเพื่อนแปลกหน้าใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ ทำให้ไม่เหงาใจ ระวังจะแอบชอบคนมีเจ้าของ และก็อาจทำให้คนที่แอบชอบคุณ เกิดความไม่พอใจและเกิดการขัดแย้งกันได้ คนที่เคยทะเลาะกันหรือหึงหวงกันจะดีขึ้น และกลับมารักใคร่กันดีกว่าเก่า ดวงการงานการเงิน สำหรับคนทำธุรกิจที่ต้องให้เครดิตจะเกิดมีปัญหาผิดนัดการจ่าย หรือมีโอกาสถูกฉ้อโกง คนรอบข้างหวังจะพึ่งพาบัตรเครดิตของคุณเพื่อรูดซื้อของ แล้วจะตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ภาระรับผิดชอบในหน้าที่การงานทำให้จำต้องสละแผนการพักผ่อนกระทันหัน เลขเด็ดฝันเห็นนางรำ 5080185 ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ